กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยและกะพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่าวตุ่นกะมาขอขอบคุณขอบใจหลายๆ พี่น้องที่มาติดตามบ่าวตุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะบ่าวตุ่นสิพาพี่พาน้องไปเก็บไข่พี่น้องไป ว่ามันสิหลายหรือมันสิน้อย อันนี้คือบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่ง ป๊าด อย่างงาม ข้างหลังบ่าวตุ่นนี่สิเป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กะเป็นเดิ่น ทางนั้นก็เป็นเถียงเนาะพี่น้อง ไปๆ พี่น้องไป ว่ามันสิได้หรือมันบ่ได้เนาะ อันนี้กะเป็นหนองบ่าวตุ่นเนาะพี่น้อง มีแต่หนองพี่น้อง <laughs> แต่บ่มีปลา <laughs> มีแต่หนองบ่มีปลาพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวตุ่นสิพาพี่น้องพาน้องมาเก็บไข่พี่น้องไป พาพี่พาน้องมาเก็บไข่ไก่พี่น้อง ไข่ไก่หรือว่าไข่หยังเกาะเอิ้นนะ ไข่ไก่ต๊อกเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันหลายบ่หั้นนะ พี่น้อง พี่น้องเห็นหยัง เดี๋ยวบ่าวตุ่นให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่คือแม่ไก่ต๊อกพี่น้อง มันมาฟักไข่แล้ว ตอนนี้เพิ่นกำลังมาฟักไข่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะสิบ่รบกวนเพิ่น ไปพี่น้อง ไปกันต่อ บ่รบกวนเนาะ เพราะบ่าวตุ่นสิบ่รบกวนเพิ่น ให้เพิ่นไข่ หลังจากเฮาไปเบิ่งไก่ไข่ต๊อกเนาะ เพราะว่าปกติบ่าวตุ่นนี่สิเก็บมาให้ไก่ลาดเฮาฟัก ไก่บ้านธรรมดาฟัก แต่บ่าวตุ่นสิมาให้ชมไก่ชนบ่าวตุ่นเนาะ เพราะบ่าวตุ่นมักเลี้ยงไก่ชนพี่น้อง นี่คือไก่ชนบ่าวตุ่นยามมื้อแลงพี่น้อง ชมวิว พร้อมกับวิวงามพี่น้อง ขี้แล้ว นี่เป็นผัวเมียเนาะพี่น้องเนาะ สีผัวเมีย พม่าคือกันพี่น้อง หางตั้ง <laughs> ตัวนี้เหลืองกวนตาพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเหลืองเนาะ โอ้โห รักขนาดพี่น้อง โอ้ นะ ยังบ่มีหาง อันนี้ลูกคนละพ่อนะพี่น้องเนาะ ลูกคนละพ่อ ลูกคนละแม่ ตัวนี้สิเป็นพม่า แต่จักพม่าหรือบ่พม่า บ่าวตุ่นก็เลี้ยงเอาไก่ในนาแหละพี่น้อง จับไก่ในนามาเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์นะพี่น้อง ทางพุ้นกะสิเป็นท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง บ่อนหั่นน่ะคือบ่อนบ่าวตุ่นไถนาเนาะพี่น้อง บ่อนน้ำหลายๆนะ บ่อนบ่าวตุ่นไถฮุด เมื่อก่อนที่บ่าวตุ่นถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกะทางนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ หว่านกล้าตกกล้ากะสิอยู่ทางนั้นเบิดเลยเนาะพี่น้อง ไถฮุดไถฮอย บรรยากาศยามมื้อแลงเป็นบ้านเฮา บ้านเฮาพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาแบบนี้พี่น้องเนาะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศดีๆพี่น้อง ถ้าบ่าวตุ่นถ่ายแบบนี้นะ สิมีพี่น้องบางคนเนาะ หรือว่าหมู่เพื่อนหลายๆคนที่แบบอยู่ไทย หรือว่าอยู่ต่างถิ่นต่างแดน อยู่ไกลบ้านไกลเมือง เห็นแบบนี้แหละสิคิดฮอดบ้านแฮงๆเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักเลี้ยงงัวพี่น้อง บ่าวตุ่นก็เลี้ยงงัวนำคือกันเด้อ แต่บ่แม่นงัวบ่าวตุ่นดอก <laughs> นี่พี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ยามค่ำยามแลง โอ้ อีขาวงอ อีขาวงอกนะ <laughs> บ่กล้าให้ใกล้พี่น้อง ลูกเพิ่นพู้น หากินอยู่ข้างนอก ยามมื้อแลงบรรยากาศดีๆพี่น้อง ผู้ใดคิดฮอดบ้านฮอดท่งฮอดไฮ่ฮอดนา กะสิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ต๊อกพี่น้อง ไก่ต๊อกที่ว่า ไก่ต๊อกที่ว่าบ่าวตุ่นว่าสิไปเก็บไข่ของเพิ่นหั้น แต่ว่าเพิ่นฟักไข่แล้ว บ่าวตุ่นก็เก็บมาหลายๆเนาะ แต่ว่าบ่าวตุ่นให้ไก่อันนั้น ไก่บ้านเฮาฟัก หรือว่าไก่ลาด ไก่ธรรมดาเนาะพี่น้อง ให้มันฟักให้ ถ้าว่ามันสิบ่ฟักเองเด้พี่น้อง บางโตน้อยโตที่สุดที่มันสิจะฟัก คือในคันหนองอะ บ่าวตุ่นให้เบิ่งก็คือว่าแม่นั่นน่ะฟักเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไก่ต๊อกบ่าวตุ่นเองเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ท่งไฮ่ท่งนา พร้อมกับหมูกับหมา กับเป็ดกับไก่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นไก่ของบ่าวตุ่นเองพี่น้อง กุ๊กกุ๊ก ตัวนี้คือหมากหนวดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คักอยู่ตัวนี้กับพี่น้อง นี่กำลังใหญ่พี่น้อง พอดีงาม บรรยากาศยามเที่ยง ยามไฮ่ยามนาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นเทิดเถียงบ่าวตุ่นเฮ็ดไว้เซาฮ่มเซาเย็นนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นทาวเถียงแบบต่อออกมาหั้นนะ แบบไว้นั่งหลิ้นฮ่มหลิ้นเย็น เปพี่น้อง เอาแยงเฮ็ด กะเบิ่งคลิปนี้กะแบบคิดฮอดบ้านฮอดเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดจากบ้านเมืองไปไกลกะสิคิดฮอดนะพี่น้องเอ้ย สิพาพี่พาน้องมาเลาะเนาะ ตอนนี้กะอยู่ในที่ 6 โมงเนาะ 6 โมงจะเข้า 7 โมงแลงแล้ว ป๊าด พี่น้อง หมากโมพู้นน่ะ หมากโมเกิดธรรมชาติ อันนี้บ่มีไผปลูกเนาะ อันนี้คือเกิดธรรมชาติเลยพี่น้อง ป๊าดโท้ กำลังใหญ่ อีสังกินอันนี้เนาะ อาจสิเป็นกระรอกกระเล็นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มากัดกินนี่ เป็นกระเล็น แม่นพี่น้อง ย่านเป็นกระเล็น บ่กระเล็นกะฮอยแข้วแบบนี้นะ บ่กระเล็นกะสิเป็นหนูพี่น้อง ฮอยบักใหญ่อย่างนี้ บ่กระเล็นกะหนูพี่น้อง ฮอยแบบนี้นะ บ่กระรอกกระเล็นกะหนู เพราะว่ามากัดนี่ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ยังบ่สุกจักอยู่ ไปพี่น้อง หลังจากเฮาชมวิวข้างนอกยามมื้อแลงแล้ว มาชมวิวสวนมันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสวนมัน บ่าวตุ่นเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวตุ่นผิดข้อสังเกตพี่น้อง นี่ก็เป็นเสียงแมงโอฮ้อง กะบ่าวตุ่นก็ขอโทษขออภัยเนาะที่มันรบกวน พี่น้อง บ่าวตุ่นขอถามแหน่ สิแก้ปัญหาแบบใดจากโรคใบด่างแบบนี้พี่น้อง ผู้ใดมีวิธีเนาะพี่น้องเนาะ กะคอมเมนต์บอกบ่าวตุ่นแหน่เด้อ แต่ว่าบ่าวตุ่นเฮ็ดวิธีนี้ก็คือหักถิ่มเลยพี่น้อง นี่โรคใบด่างพี่น้อง มันสิรอดหรือมันบ่รอดหั้นนะ เนี่ย อันนี้ก็บ่าวตุ่นหักถิ่มไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าวิธีหักอันนี้หั้นนะพี่น้อง แบบบ่าวตุ่นเฮ็ดวิธีหัก กะบ่ฮู้ว่ามันสิหายดีบ่หรือมันบ่หายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าใบมันก็เหี่ยวลงเหี่ยวลง มันก็เป็นหลายแฮงเด้พี่น้อง โรคใบด่าง ถามว่าบ่าวตุ่นเสียดายบ่ กะเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปลูกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองเนาะพี่น้อง เห็นเป็นโรคใบด่างแบบนี้บ่าวตุ่นก็กังวลใจแบบใดบ่ฮู้หั้นนะพี่น้อง ปลูกมันสำปะหลังแต่เป็นโรคใบด่างเนาะพี่น้องเนาะ กะขอจบคลิปเพียงในสวนมันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผู้ใดมีความคิดเห็นดีๆ บอกวิธีแก้ไขโรคใบด่างจากสวนมันเนาะพี่น้องเนาะ สวนมันสำปะหลังนี้แบบวิธีแก้ไขกะคอมเมนต์บอกบ่าวตุ่นแหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีความฮู้ความรู้ ถ้าว่าบ่าวตุ่นกะปลูกมันครั้งแรกทั้งชีวิตเลยเด้อพี่น้องเอ้ย กะบ่มีความฮู้ความหมายหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเห็นเพิ่นปลูกก็อยากปลูกนำเพิ่นหั้นนะพี่น้อง กะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวตุ่นเมืองลาว เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ